สวัสดีค่ะ มาต่อกันตัวอย่างที่2นะคะ ตัวอย่างนี้นะเป็นตัวอย่างที่2ของเรื่องคาบซินนอดิกกับคาบดาราคติเนาะ โจทย์ในข้อนี้บอกว่าคาบซินนอดิกของดาวพฤหัสบดีเป็นเท่าใดถ้าผู้สังเกตอยู่ที่ดาวอังคารหมายความว่าไง ก็เอาดาวอังคารกับดาวพฤหัสมาเทียบกันใช่ปะ แล้วเขาถามดาวพฤหัสนะ ก็ถ้าเทียบกัน2ดาวนี้ดาวพฤหัสก็คือดาวเคราะห์วงนอกดังนั้นโจทย์ข้อนี้จะเป็นลักษณะของดาวเคราะห์วงนอกนะ แต่ว่ามันจะต่างกับโจทย์ในคลิปที่แล้วไปนิดนึงก็คืออันนี้เขาให้คาบดาราคติมาเลย ให้เป็นตัวเลขมา คาบดาราคติก็คือคาบ P ให้ค่า P มา ของดาวอังคาร 1.88 ปี แล้วก็ให้ของดาวพฤหัสมา 11.86 ปี ทีนี้นะคะ ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ย ดาวอังคารจะวิ่งชนะดาวพฤหัสใช่ไหม ดาวพฤหัสจะแพ้ จริงๆจะใช้หลักการเหมือนเมื่อกี้เลยนะคะ แต่ว่าเอาให้ง่ายเราเทียบก่อนละกัน เราเทียบนะที่1ปีก็ได้ หรือจริงๆเราจะเทียบกันเลยก็ได้นะ แต่ว่าในหนังสือเนี่ยพี่เทียบที่1ปีให้ดูก่อนนะ คือเทียบในเวลาที่เท่ากันของดาวเคราะห์ทั้งสอง แล้วค่อยเอาดาวเคราะห์ทั้งสองเนี่ย มาคิด ทีหลังนะ โอเค อย่างนี้ อย่างข้อนี้นะ ในหนังสือก็คือเริ่มต้นมาเลยว่าดาวอังคาร ใช้เวลา เท่าไหร่นะ 1.88 ปีใช่ไหม คือค่า P ถูกปะ ในการโคจรรอบดวงอาทิตย์ เหมือนข้อเมื่อกี้เลย เท่าไหร่ 360 องศา ถูกไหมฮะ ทีนี้ถ้า ดาวอังคารใช้เวลา1ปีล่ะ ขี้เกียจเขียน 1 ปีในการโคจรรอบดวงอาทิตย์ ดาวอังคารก็จะใช้ จะได้ระยะทางทั้งหมดคือ 360 องศา ส่วนด้วย 1.88 จะได้เป็นระยะเท่านี้ ดาว เสร็จแล้วทำดาวพฤหัสก่อน เทียบดาวพฤหัสด้วย ดาวพฤหัส ใช้ เวลาเท่าไหร่นะ 11.86 ปี ในการ โคจรรอบ ดวงอาทิตย์ อ้าว อันนี้ลืมเขียนคำว่าการเลยเนี่ย นี่น่าทำไมมันสั้นๆ ลบก่อน 360 องศาเช่นกัน ทีนี้มาเทียบที่1ปีเท่ากัน ที่1ปีเท่ากันดาวพฤหัส จะได้ระยะทาง คือ 360 ส่วน 11.86 องศา โอเค ทีนี้ ดาวอังคาร จะวิ่งชนะใช่ไหม แสดงว่าองค์ไอ้360 หาร 1.88 เนี่ย จะต้องมากกว่า 360 หาร 11.86 ถูกไหมจริงๆรู้จักตัวเลขเราก็ได้แล้ว ดังนั้นนะบรรทัดนี้เราจะได้ว่าดาวอังคาร วิ่ง ชนะ ดาวพฤหัส คือ 360 ส่วน 1.88 ลบ 360 ส่วน 11.86 องศา เราเทียบจากในเวลา 1 ปีมาเหมือนกันใช่ไหม ก็เขียน ในเวลา 1 ปี ทีนี้ถ้าคิดที่ดาวอังคารวิ่งมาเจอดาวพฤหัส เลยแบบไม่วิ่งเลยวิ่งมาเจอโป๊ะพอดี 360 องศาจะใช้เวลาเท่าไหร่ เราก็เทียบเอา ดาวอังคาร วิ่งชนะ ดาวพฤหัส เอา 360 องศา ถ้าแค่ 360 องศาจะใช้เวลาก็ 360 องศา ส่วนด้วย 360 ส่วน 1.88 ลบ 360 ส่วน 11.86 ปี เหมือนเดิม อันนี้เราดึง 360 ออกมาได้เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้น เลขเมื่อกี้เนี่ยมันคือเลขของคาบซินนอดิกเนาะ คือชนะ 360 ใช่ไหมพี่เขียน s เท่ากับ พี่ดึง 360 ออกมา 360 ส่วน 360 นะข้างใน ก็จะเหลือ 1 ส่วน 1 ส่วน 1.88 ลบ 1 ส่วน 11.86 ปึ๊บ แป๊บนึงนะอันนี้มัน ชึบออกมาอย่างนี้นะคะ โอเค ทีนี้ นี่ตัด นี่จะได้ s เท่ากับ อันนี้ออกมาใช่ไหม 1.86ทีนี้เหมือนเดิม ทำเป็น1ส่วน s พี่ก็จะได้ 1.88 ลบ 11.86 นะ โอเค คูณไขว้ เป็น 11.86 ลบ 1.88 ส่วนด้วย 9.98 อ้อเดี๋ยว คูณกันไป โอเค ถัดมาพี่กลับเลยขี้เกียจคูณ กลับก่อน ก็จะได้ 1.88 คูณ 11.86 ส่วนข้างล่างนะคะลบกันได้ 9.98 ดังนั้นคาบซินนอดิกของดาวพฤหัสจะเท่ากับ 2.23 ปี คือหมายความว่าถ้าเราดูดาวพฤหัสบนดาวอังคารนะ สมมติปีนี้เราเจอดาวพฤหัสแล้วใช่ไหม เราเจอดาวพฤหัสเคลื่อนที่มาเจอเราโป๊ะแชะอีกทีหนึ่งคืออีก 2.3 ปีข้างหน้า นะ โอเค อันนี้ก็คือเป็นดาวเคราะห์ วงนอกเนาะ ทีนี้ถ้าสมมติว่าเราเทียบ ให้เป็น P ปีอ่ะ ให้เป็น P ปีเหมือนเดิมเนี่ย เราจะ ได้ว่า 1 ส่วน s บวก 1 ส่วน p เท่ากับ 1 สำหรับดาวเคราะห์วงนอกนะ ถ้าเป็นดาวเคราะห์วงในเมื่อกี้นะ เราจะได้ เท่าไหร่ 1 ส่วน p ลบ 1 ส่วน s เท่ากับ 1 อันนี้คือวงใน อันนี้คือสรุปเป็นสูตรมาอ่ะ ทีนี้เดี๋ยวกัน ถ้าให้จำง่ายๆ เราจำอัน เป็นเซต เริ่มต้นเหมือนกันอ่ะ นี่ ได้เป็นแบบนี้นะคะ คือหมายความว่าเราไม่ต้องเทียบก็ได้ คือวิธีหนังสือที่พี่ทำให้ดูเป็นการเทียบบัญญัติยางนะ ดู แกะโจทย์ออกมาแล้วเทียบเอา แต่ถ้าสมมติว่าเราจะไม่เทียบนะ เราสามารถใช้สูตรอันเนี้ยแทนค่าไปได้เลยเนี่ยใช้ได้เลย เราก็ดูนะว่าคำถามของเราเนี่ยเป็นวงในหรือเป็นวงนอก แล้วก็เลือกนะ มีอยู่2สูตรนะ เลือกมาใช้ได้นะ ถ้าโจทย์ให้ค่า p มาเราหาค่า s ได้หมดเลย สบายนะคะ โอเคเนาะ เวลาดูก็ ให้ดูดีๆแล้วกันนะคะ ว่าเขาเทียบอะไร นะ เทียบกับอะไรบ้าง โอเค อ๋อ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งกับลืม ก็คือสูตรวงในวงนอกอันเนี้ยเทียบ กับโลกเท่านั้นนะลูก หมายความว่าไง หมายความว่าอย่างโจทย์เนี่ยข้อเนี่ยในคลิปนี้นะคะที่เป็นวงนอกเนี่ยเราใช้1ส่วน p บวก1ส่วน s เท่ากับ1ก็ไม่ได้นะ เพราะว่ามันเป็นดาวอังคารกับดาวพฤหัส เทียบกันนึกออกไหม คือค่า p ของเราอ่ะของโลกมันคือ1พอเราพิสูจน์สูตรออกมาเราเลยได้เป็น2สูตรนี้ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นดาวเคราะห์ดวงอื่นค่า p มันเป็นอย่างอื่น อย่างดาวอังคารเนี่ยเป็น 1.88 สูตรเราที่จะใช้เทียบมาก็จะไม่ใช่สูตรนี้นะ ดังนั้นเนี่ยจริงๆแล้วการเทียบบัญญัติยางก็คือเซฟสุดนะ ง่ายสุด แต่ถ้าเกิดเทียบกับโลกแล้วเราขี้เกียจคิดใช้สูตรนี้ได้เนาะ โอเคนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย